บอกตรงๆครับผม Alphard คันนี้ผมจำราคาแทบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เดือนที่แล้วปรับราคาลดลงมา เดือนนี้แจ้งราคาเดิมไป ปรากฏว่าราคาปรับลดลงมาอีก โอ้โหเฮียผมเนี่ยเอาใจลูกค้าน่าดูนะครับ แต่คุณภาพของคุณหญิงนะครับนะครับ ความสวยราคานะครับ ไม่มีการลดทอนนะครับ หรือว่าน้อยลงเลย ผมบอกตรงๆนะเนี่ยราคาลดไปอีกหนึ่งแสนนะ เหลือหนึ่งหกเก้าตามอักษรที่มันวิ่งเนี่ยอยู่หน้าคลิป คันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับกับอีกนะคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ เป็น Alphard ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นท้ายคลิปเนี่ยกำลังจะไปละนะสีน้ำตาล คันนี้ยังไม่ได้ลดนะ ราคาผมบอกก่อนเลย ถ้าถ้าใครดูเราชอบนะครับโฉมใหม่แล้วด้วยนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระจังหน้าเป็น Transformer เหมือนเดิม แต่สภาพสวยนะครับ เลขไมล์เท่าๆกัน คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมบอกเลยราคา สองจุดหนึ่งเก้า นะครับสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้เพิ่งเข้ามาตั้งขายไว้ก่อน ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก็ลด แต่รอหน่อยครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ คลิปที่ผมเอามาบ่นเอามาว่าจริง ๆ แล้วกำไรมันเกิดจากลูกค้านะ คนซื้อเนี่ยได้กำไรจริงไหมฮะ ใครชอบคลิปแบบนี้ติดตามปิงให้ด้วย แล้วก็ติดต่อโทรมือถือเท่านั้นนะครับ เบอร์ขึ้นให้หน้าจอตั้งแต่แรกแล้ว Alphard มีที่เต็นท์เจ็ดแปดคัน โทรมาสอบถามได้เลย เนี่ย สวยปะล่ะ อันนี้คือคันใหม่สุดนะ ไปก่อน บ๊ายบาย